โอเคเอาของวางแล้วถอดเสื้อนอกออกหมอจะได้ฟังผล
สาเหตุที่กินข้าวไม่ได้เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเป็นวัณโรคอยู่ต้องรอให้เชื้อมันลดลง นะครับบางคนที่เป็นวัณโรคจะทำให้เบื่ออาหารกินข้าวไม่ค่อยได้
อ๋อค่ะ
แล้วมันต้องใช้เวลาเอาหน้ากากขึ้นมาบีบข้างบนเนี่ย ให้ดูหมอดูหมอ บีบเอ่อให้มันชิดกับจมูกเรานะ โอเค ได้ไหม โอเคอ่ะขอล้างมือเวลาไปจับหน้ากากแล้วมือเราต้องคอยล้างไม่งั้นมือเราไปจับ
ค่ะ
ลูกจับหลานเดี๋ยวคนอื่นเขาติดได้นะครับ แล้วยาที่หมอให้กินได้ครบไหมครับ
ครบค่ะ
กินได้ปัสสาวะสีเป็นยังไงครับ
สีแดงค่ะ
สีเข้มๆไหมครับโอเคถ้าวันไหนตื่นมาไม่เข้มแปลว่าลืมกินยาให้รีบกินนะครับ ตอนนี้เรากำลังแข่งกับเวลา เพื่อที่เราจะกำจัดเชื้อลงให้ให้เร็วที่สุดเราจะได้กลับมารู้สึกแข็งแรงขึ้นนะครับ อืม เวลาแกไออยู่บ้านมีเสมหะอะไรออกมาไหมครับ
มีเยอะเลยเสมหะ
มีเสลด
สีเป็นยังไงครับ
เป็นสีขุ่นๆ
สีขุ่นๆแล้วนี่ส่งตรวจให้เขาหรือยังครับที่เขาให้กดเก็บส่งนี่ส่งครบหรือยังครับ
ค่ะ
ครบแล้วนะครับโอเค เอายาที่เหลือมาไหมครับ หมอดูหน่อยว่าเหลือแค่ไหน
กินข้าวไม่ได้ก็ทำให้เหนื่อย
ครับเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเชื้อมันค่อยๆลดลงแล้วมันจะกินข้าวได้นะครับตอนนี้เราเพิ่งกินยายังไม่ถึงเดือนเลยนะครับ มันต้องใช้เวลาเพราะกว่าที่เราจะเป็นอย่างนี้เราติดเชื้อมานานหลายเดือนแล้วนะครับ ช่วงนี้จะต้องพยายามให้แกกินพวกถ้าช่วงไหนแกเบื่อมากกินข้าวไม่ได้ต้องกินข้าวต้มเป็นโจ๊กหรือเป็นซุป กินได้ไม่เยอะก็ให้อาศัยกินบ่อยๆหลายๆครั้งนะครับ ไม่ต้องกินแค่สามมื้อกินอาหารว่างมีอะไรให้แกกินบ่อยเพราะแกจะกินแต่ละครั้งได้ไม่เยอะต้องอาศัยการกินบ่อยเอานะครับ เดี๋ยววันนี้หมอจะให้ยาบำรุงเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งจะได้แบบอยากอาหารมากขึ้นนะครับจะได้กินข้าวได้หน่อยหนึ่งเดี๋ยวพอได้ยาใหม่เนี่ย ตัวไหนเหมือนกันก็เอายาเก่าใส่ซองยาใหม่รวมกันจะได้ไม่งงนะครับตัวไหนที่หมอไม่ได้สั่งวันนี้ก็คือแปลว่าไม่ต้องกินนะครับ แล้วตอนนี้เขายังพักอยู่ที่นี่หรือจะกลับต่างจังหวัดครับ
เนี่ยหนูว่าจะสอบถามหมออยู่ถ้าสมมติว่ากลับต่างจังหวัดนี่คือเรารักษาเนี่ย
ครับ
นานไหมคะหมอ
ปกติวัณโรคคอร์สหนึ่งคือหกเดือนนะครับ แต่ว่าจริงๆไม่ต้องรอหกเดือนก็ได้ แต่ต้องให้เริ่มดีขึ้นก่อนนะครับ เพราะถ้าเริ่มดีขึ้นหมอก็จะสามารถส่งตัวไปรักษาต่างจังหวัดได้
อ๋อส่งตัวไปได้
บ้านอยู่ที่ไหนครับ
ศรีสะเกษค่ะ
อยู่ศรีสะเกษ และนี่คือจริงๆตั้งใจจะอยู่ที่นี่อีกนานแค่ไหนถึงจะกลับศรีสะเกษ
ไม่เรากลับก็อยากดูอาการเราก็
โอเค แล้วถ้าหมอนัดเป็นช่วงเช้ามาได้ไหมครับ
เช้า
เป็นอังคารเช้าอย่างเงี้ยมาได้ไหมครับ อืม เพราะครั้งหน้าหมอนัดจะนัดเป็นอังคารเช้าจะได้ไม่ต้องมานอกเวลา ค่าใช้จ่ายมันจะได้ไม่เยอะนะครับ แล้วก็ถ้ามันเริ่มดีขึ้นหมอก็จะได้มีเวลาในการเขียนจดหมายส่งตัวให้ แล้วจะได้ให้ไปรับยาต่อที่ศรีสะเกษได้นะครับ หมอว่าครั้งหน้าน่าจะเริ่มดีขึ้นนะครับ เพราะตอนนี้เรายังกินยาไม่ถึงเดือนเลยนะ อดทนกินยาอย่าเพิ่งท้อนะ เพราะวัณโรคมันไม่ได้ดีขึ้นเร็วมันใช้เวลานะครับ
ค่ะ
โอเค แล้วเดี๋ยวหมอจะตามผลเสมหะที่ส่งไปให้นะครับ
อ๋อคือวันนี้ยังไม่รู้ผล
ยังไม่รู้ผลครับ เก็บส่งแล้วมันประมาณอาทิตย์หนึ่งถึงสองอาทิตย์ผลถึงจะกลับมา
วันเดือน
แต่จริงๆยาหมอให้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าจะเช็คดูว่าเชื้อมันเริ่มลดหรือยัง
อืม
หลังจากที่กินยานะครับ โอเค เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวรอหน้าเคาน์เตอร์ครับ
อืม
คนเกิด
มีมีนัดอีกเนาะหมอ
มีครับ แต่นัดเป็นช่วงเช้า อังคารเช้านะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ครับ
หมอเพิ่งจะงานคน